เจ๊ได้ยังเนี่ยฉันกำลังจะเข้างานแล้วนะ
โอ๊ยอย่าเร่งได้ไหมนายไม่ได้สั่งฉันกล่องเดียวนะ
ไม่ได้สั่งกล่องเดียวก็จริงอ่ะแต่สั่งก่อนนะแล้วเจ๊ก็ทำให้คนอื่นก่อนที่รับไปเมื่อกี้อ่ะ
จะเสร็จแล้วอย่าเร่ง อ่ะเอาไป
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบ
อ่ะแบงค์ร้อย
อ่ะทอนยี่สิบ เอาอะไรสั่งสิ
ผมเอาอะไรก็ได้ ยี่สิบบาทครับ
ร้านฉันเริ่มต้นที่สี่สิบจ้ะ
งั้น เอาเป็นข้าวเปล่ากับน้ำซุปได้ไหมครับ หรือ ถ้าเกิดว่าจะเมตตาราดน้ำแกงให้ผมหน่อยก็ได้ครับ
ฉันไม่ขาย แหมดูทำตัวแต่งตัวให้น่าสงสารหวังจะให้ฉันใจดีเลี้ยงข้าวฟรีอะสิ
นี่เจ๊เขามาขอซื้อนะไม่ได้ขอกินฟรี
มียี่สิบอะฉันไม่ขายหรอกนะแล้วนี่นายทำไมยังไม่ไปอีกเมื่อกี้เร่งฉันนักเร่งฉันหนา
นี่ นายหิวใช่ไหม อ่ะ ฉันช่วยสมทบยี่สิบ
ขอบคุณมากนะครับ
แหมพ่อคนใจดีพ่อพาสุดๆตัวเองยังเอาไม่รอด
นี่เจ๊เขามีเงินแล้วขายเขาด้วยล่ะ
จะเอาอะไรล่ะ แต่ถ้าสั่งแล้วอะต้องไปกินนอกร้านนะเนื้อตัวสกปรกไม่อยากให้กินในร้าน
เอาอะไรก็ได้สี่สิบบาทครับ
วางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะรีบทำให้จะได้รีบไป
ประกาศยกเลิกกิจการเหรอ นี่มันหมายความว่าไงเนี่ย
ก็เจ๊งแล้วสิ แถมยังไม่รับผิดชอบด้วย
อะไรขอทุกวันก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้เซ็น
ถ้างั้น ฉันขอซื้ออะไรก็ได้ยี่สิบบาทได้ไหมอะ
ไม่มีร้านฉันเริ่มต้นที่สี่สิบจ้ะ
โหเจ๊ ผมจะเอาเงินที่ไหนอะผมตกงานอยู่นะ
แล้วไง ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะแต่ไม่ใช่ธุระของฉัน
โหเจ๊ผมก็มากินร้านเจ๊บ่อยๆยังไงให้ผมเซ็นหน่อยนะ
นายไม่ได้มากินร้านฉันแค่คนเดียวนะ คนอื่นก็มากินกัน แล้วถ้าฉันให้นายเซ็นไปอ่ะ คนทั้งหมู่บ้านแห่มาเซ็น ร้านฉันก็เจ๊งหมดอะสิ
ใจร้ายจัง
แหม พอคนใจดีพอคนมีน้ำใจ ไหนล่ะ คนที่นายเคยช่วยเหลือไว้อ่ะ ไม่เห็นจะมาตอบแทนนายสักคน
ก็ตอนนี้ใครๆก็ลำบากกันหมดอะเจ๊ ก็ต้องเอาตัวรอดกันหมดแหละ
พอตกงานก็ไล่ที่ไป และทำไมไม่ไปหางานทำล่ะจ๊ะ
หาแล้วแต่มันยังไม่ได้อะ
งั้นก็พิจารณาซะนะ ว่าไร้ความสามารถที่ทำงานก็ถึงไม่เรียกไปทำน่ะ
โหเจ๊ ผมมาขอให้เจ๊ช่วยนะ ไม่ได้มาขอให้เจ๊ซ้ำเติมอะ
เอ้า ก็ฉันพูดเรื่องจริงนี่ ทำไม มันเจ็บจี๊ดอย่างนั้นเหรอ
อ่ามันก็ไม่เป็นไร ฮัลโหลครับ เรียกสัมภาษณ์งานเหรอครับ ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปเลยนะครับ มีความหวังนะเจ๊
คุณใช่ไหมคะ ที่เคยทิ้งใบสมัครเอาไว้ในตำแหน่งยามนะคะ
ใช่ครับ ฝ่าย เอช อาร์ โทรมาให้ผมมาสัมภาษณ์งานในวันนี้ครับ
ไม่ต้องสัมภาษณ์หรอกค่ะ วังผา
ครับ
คนที่นายตามหาเขามาแล้วนะ ใช่คนนี้ไหม
ใช่ครับ
ฉันบอกเขาแล้วนะว่าไม่ต้องสัมภาษณ์
ไม่ต้องสัมภาษณ์ หมายความว่ายังไงครับ
วังผา นายจัดการได้เลยนะ ส่วนธุระวันนี้ที่ฉันจะไปทำเนี่ย เดี๋ยวฉันจะขับรถไปเอง
ขอบคุณมากนะครับคุณฮันนี่ จำผมได้ไหมครับ
จำได้ครับ ว่าแต่คุณเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่เหรอครับ
ไม่ใช่หรอกครับผมเป็นคนขับรถของคุณฮันนี่เขานะครับ
คนขับรถ อ๋อ คนขับรถของคุณผู้หญิงเมื่อกี้เหรอครับ
ใช่ครับ คุณฮันนี่เขาเมตตาผมรับผมเข้ามาทำงานด้วย แล้วมันก็เปลี่ยนชีวิตผมเลยนะครับ
ยังไงล่ะครับ ผมไม่เข้าใจ
ก็เงินยี่สิบบาทที่คุณให้ผมไว้ หลังจากนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น หิวจังเลยว่ะ ยาย ยายครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับยาย มาครับเดี๋ยวไปนั่งในร่มก่อนครับ มาครับยาย เป็นยังไงบ้างครับยาย
อากาศมันร้อนเนอะ
ครับ แล้วนี่ ยายมาจากไหนเหรอครับ หลงทางมาหรือเปล่า หิวข้าวเหรอครับยาย
จ้า ยายหิว ยายยังไม่ได้กินอะไรเลย
นี่ครับยาย
อะไรนะ ไม่เจอเหรอ หาทั่วหรือยังอะ โอเค เจอยังไงก็โทรมาบอกด้วยนะ แม่ แม่ แม่อยู่นี่นี่เองอะหนูตามหาแม่แทบแย่แน่
นี่แม่คุณเหรอครับ
ใช่ค่ะแม่ฉันป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ชอบออกจากบ้านเวลาเผลอ
เขาเอาข้าวมาให้แม่กิน
เออคือพอดีผมเพิ่งซื้อข้าวมานะครับกินได้แน่นอนครับ ดูแล้วยายเขาน่าจะหิวนะครับ
กลับไปต้องไล่คนใช้คนนั้นออกแล้ว บอกแล้วว่าอย่าให้คลาดสายตา
เจอลูกแล้วนะครับยาย คราวหลังก็อย่าหนีออกมาแบบนี้อีกนะครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะ นี่ค่ะ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมก็แค่อยากจะช่วยยายเขาเฉยๆนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ แล้วนี่คุณกำลังจะไปไหนล่ะคะ
ผมไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ผมตกงานอยู่ครับ
ตกงานเหรอคะ
ครับ ผมมาจากต่างจังหวัดครับ ถูกนายหน้าเขาหลอกว่า ถ้าเกิดว่าให้เงินเขาแล้วเขาจะหางานให้ทำนะครับ สุดท้ายแล้วก็โดนโกงแล้วก็หายไปเลย ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรเลยครับ ญาติพี่น้องก็ไม่มี
งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ฉันอยากได้คนขับรถอยู่พอดี คุณขับรถเป็นใช่ไหมคะ
จริงเหรอครับ
ถ้าคุณสนใจเนี่ย ฉันรับเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ นั่นแหละครับ เงินยี่สิบบาทที่คุณให้ผม มันให้ชีวิตใหม่ผมเลยนะครับ
โอ้ ดีจังเลยนะครับ มีน้ำใจช่วยกันไปช่วยกันมา ช่วยกันเป็นลูกโซ่เลยนะครับ
ที่จริงแล้วเนี่ย ผมไปตามหาคุณตลอดนะครับ แต่ไม่เจอ
โอ๊ย ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย ทำไมช่วงนี้ขายข้าวมาได้เลย ไม่มีใครเขาหิวข้าวกันหรือยังไง หน้าดูคุ้นๆ
ผมไงครับ คนที่เคยมาขอซื้อข้าวร้านคุณยี่สิบบาทแต่คุณไม่ขาย
หู คุณนั่นเอง ดูเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะ ตอนนี้ดูมีเงินแสดงว่าวันนี้มีเงินสั่งข้าวฉันแล้วใช่ไหม
คือผมมาตามหาคนที่เคยช่วยผมไว้นะครับ
คนที่เคยช่วยไว้ ชวินน่ะเหรอ
ชื่อชวินเหรอครับ แต่ทำไมผมมาไม่เคยเจอเขาเลยเหรอครับ
โอ๊ยจะเจอได้ยังไงล่ะชวินมันตกงานอยู่มันมาขอเซ็นข้าวร้านฉันพอฉันไม่ให้ก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แล้วพอจะมีเบอร์ติดต่อเขาไหมครับ
ไม่มีอ่ะ ว่าแต่จะสั่งข้าวอะไรอ่ะ
งั้น ถ้าเกิดว่าเจอเขา ฝากข้อความนี้ให้เขาติดต่อกับผมได้ไหมครับ
เออเออเออจะกินข้าวอะไรล่ะ
ไว้ก่อนดีกว่าครับ ยังไงรบกวนด้วยนะครับ
หืม อืม
จริงๆแล้วผมผ่านไปที่ร้านเจเขาบ่อยนะครับแต่ก็ไม่เห็นเจเขาจะพูดอะไรเลยครับ
ผมว่าเขาคงคิดว่าไม่ใช่ธุระมั้งครับ และอีกอย่างหนึ่งดูท่าทางแล้วเจ๊เขาก็ไม่ใช่คนใจดีซะด้วย
ก็คงอย่างนั้นนะครับ เออว่าแต่คุณ เรียกผมมาที่นี่ด้วยตัวคุณเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับพอดีว่าวันก่อนผมเข้าไปที่บริษัทแล้วเห็นใบสมัครของคุณวางไว้ ผมก็เลยเข้าไปขอคุณฮันนี่ให้คุณฮันนี่ช่วยรับคุณเข้าทำงานนะครับ
แล้วผมก็ไม่ต้องสัมภาษณ์เหรอครับ
ใช่ครับ ไม่ต้องสัมภาษณ์งานเริ่มงานได้เลยครับ
จริงเหรอครับนี่ผมกำลังจะได้งานทำแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วยังถูกวางตำแหน่งให้เป็นหัวหน้ายามด้วยนะครับ
โอ้โห นี่คุณอยู่ที่นี่เนี่ยบริษัทให้ความสำคัญกับคุณมากๆเลยนะครับ คุณเนี่ยสามารถที่จะเรียกใครมาทำงานที่นี่ก็ได้และคุณก็เรียกผมมา
จริงๆแล้วคุณฮันนี่เขาเป็นคนใจดีนะครับ เขาเห็นว่าคุณเคยช่วยผมมาก่อนก่อนที่ผมจะช่วยแม่เขา เขาก็เลยให้ผม เรียกคุณมาที่นี่แหละครับ
ช่วยต่อๆกันมา
แล้วตกลงคุณชวินจะมาทำงานกับเราไหมครับ
ทำครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้เราได้หัวหน้ารปภคนใหม่แล้วนะครับคุณฮันนี่
ครับ ขอบคุณนะครับคุณฮันนี่ที่รับผมเข้าทำงาน
ไม่ใช่เพราะฉันหรอก เพราะวางผาเขามาขอให้ฉันช่วยนายเนี่ย
คือที่ผมช่วยคุณอ่ะเพราะว่าคุณเคยช่วยผมมาก่อนนะครับ
จริงๆเราก็ช่วยกันและกันนั่นแหละค่ะ คุณชวินช่วยวังผา วังผาช่วยแม่ฉัน แล้วฉันก็ช่วยนายไงชวิน
ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดครับ
ที่คุณมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยก็เพราะน้ำใจของคุณเองนะครับคุณชวิน
โอ๊ย ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย มีใครมากินข้าวเราเลยสักคนหนึ่ง ทุกคนมากินข้าวกันแล้วสิเร็วเร็วเร็วร้านฉันเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
ทุกคน ร้านนี้เหรอที่ว่า
เอาอะไรกันดีจ๊ะ สั่งได้เลย
ผมมีอยู่ยี่สิบบาทสั่งได้ไหมครับ
ยี่สิบบาทอุ้ยได้สิจ๊ะยี่สิบบาทก็กินได้ มา มานั่ง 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 เดี๋ยวฉันทำให้
เจ๊ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่มีตังค์เนี่ย ผมขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมครับ
ขอเซ็นไว้ก่อน ได้สิ ขอเซ็นไว้ก่อนก็ได้ ตอนนี้เอาหมดเลยจ้ะ มานั่ง มานั่งเลย ไม่มีก็เซ็นได้ นั่ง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 
ตกลงจะกินร้านนี้กันเหรอ
ไม่หรอกครับ ถามไปงั้นแหละครับ
ใช่ครับ ผมไม่กินร้านนี้หรอกครับ เพราะว่าแม่ค้าร้านเนี้ยปากไม่ค่อยดีครับ
เดี๋ยวเราไปกินร้านโน้นดีกว่าครับ ชื่อว่าร้านดอกแดงก๋วยเตี๋ยวอร่อยกะเพราเด็ด แถมพ่อค้ายังใจดีด้วยนะครับ อยู่ตรงรามอินทราซอยสามนี่เองครับ
อืม ดี ไป เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เชิญครับ
นาย ไม่สั่งเหรอ
ไม่อะจะไปกินดอกแดง
หืม ร้านดอกแดง ดอกแดง หืม ดอกแดง ร้านทาซอยสามงั้นเหรอ ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ข้าวกะเพราเด็ด หืม